สวัสดีจ้า วันนี้จะมาอวดแตงกวากันหน่อย แต่ว่ามันถ่ายย้อนแสงมันเลยมืดๆหน่อยนะ นี่ ใหญ่นะ เห็นไหม ยาวเท่าฝ่ามือค่ะ มีกี่ลูกเอ่ย โอ้ สี่ลูกค่ะ ดอกเยอะมาก ยังมีลูกเล็กๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ หลายลูกอยู่นะ <coughs> โอ้ย โอ้มีลูกหนึ่งอยู่ข้างล่างด้วย อ่า นี่ก็เป็นต้นมะระนะคะ ต้นมะระขี้นก ออกละ จริงๆก็กินหลายลูกแล้วนะ แต่มันต้นเดียวไง มันก็เลยแบบ เนี่ยมันต้นเดียว สวยงาม แตงกวาก็ปลูกแค่ห้าต้นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่เลยจริงๆ เห็นไหมมีลูกเล็กๆด้วย แค่ดูแลใช้น้ำหมักดีๆ มันก็จะออกลูกให้เราเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยลูกเยอะแยะเลย